สวัสดีครับผมใหม่นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โตโยต้าชัวร์ Summit บางเมืองสมุทรปราการนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะกำลังมองหารถนะฮะ SUV นะฮะสไตล์ crossover นะฮะแบบสปอร์ตนะฮะวันนี้ผมมีมาแนะนำนะฮะเป็นเจ้าตัว C-HR นะฮะ 1.8 นะฮะรุ่น Mid นะฮะเป็นตัวท็อปของเครื่องยนต์เบนซินเลยนะครับผมเกียร์โต้ปี 2019 นะฮะไมล์เพียง 65,000 กิโลเท่านั้นนะฮะราคาอยู่ที่ 615,000 นะฮะเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ของเจ้าตัว C-HR 1.8 คันนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วกับกระจังหน้าสีดำ piano black นะฮะเพิ่มความสปอร์ตให้กับ ตัวรถนะฮะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับผมเพื่อความ สะดวกความปลอดภัยนะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านข้างนะฮะ เจ้าตัว C-HR นะฮะมากับล้อขนาด 17 นิ้วนะครับผม เป็นลายสปอร์ตนะครับผม กระจกมองข้างนะฮะปรับพับไฟฟ้านะฮะมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับผม เป้ามือเปิดประตูนะฮะเป็น keyless นะฮะผมเพียง มีกุญแจอยู่ที่ลูกค้านะฮะก็เราก็สามารถเปิดเข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในของเจ้าตัว C-HR ตัวนี้นะครับ ภายในนะครับของเจ้าตัว C-HR 1.8 ตัวนี้นะฮะเป็นโทนสีดำนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับผมตัดด้วยแดชบอร์ดนะฮะบุลุ่มสีน้ำตาลนะฮะเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะครับผมตัวนี้พวงมาลัย multifunction นะครับด้านซ้ายนะฮะควบคุมในส่วนของ Entertainment นะครับหน้าจอขนาด 7.5 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับผมระบบแอร์นะฮะเป็น Air Auto นะฮะดิจิตอลนะครับผมเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับผม กับเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold นะครับและมีระบบ traction control นะฮะรักษาเสถียรภาพการทรงตัวนะครับผมตัวนี้เป็น Push Start นะครับผมแล้วก็มี Cruise Control ให้นะฮะระบบล็อกความเร็ว นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ด้านท้ายของเจ้าตัว C-HR นะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ด้านท้ายของเจ้าตัว C-HR 1.8 คันนี้นะครับ ถือว่าออกแบบดีไซน์มาได้โดดเด่นมากเลยนะครับ มีสปอยเลอร์นะฮะพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับผม ไฟท้ายนะฮะ เป็นรูปตัว C นะครับ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับผม แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ด้วยนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะสนใจนะฮะเชิญมาทดลองขับได้นะฮะที่โตโยต้าชัวร์ Summit บางเมืองสมุทรปราการนะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ 0941599114 นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ